อยู่หน้าที่
ใครจะดูหมดวะเนี่ย อยากจะจับอะฟลามิงโก้เนี่ย โสโครกจริงๆ
เหมือนได้มาเลเซียละ
อร่อยกับจะร้อน
แบบเป็นยังมาละ มันเป็นอีก
บินข้ามทวีปนะเนี่ย
แล้วทำไมอยู่ไม่ มันไม่ออกไปวะ
คือพาราไซทำเนาะ
Aqdawr aqkuiq dzaw-aq lafkhoer ba.
ผู้เชี่ยวชาญ Argeu ngoer, maqjav ha ngeur deuq nae argeu ปีก ngoer, เราจะเปลี่ยนให้ดู
เขาว่าไอ้เนี่ยมันอะไรแต่ไม่ได้ แต่นี่อยู่ในถิ่นกันนี่หว่า มีถิ่นเป็นประเทศของมัน อพยพเป็นช่วงฤดูอะ ฤดูหนาว ฤดูร้อนอะ แล้วเนี่ยเขาไว้เนี่ยมัน
Aernar aqcoer nar argeu heu nyi teu, gir gir heu nyi teu. ว่ายน้ำ nya ni,
ก็สามารถบินข้ามทวีปได้นะ แต่ต้องเป็นเกรดนะ 40 ถึง 50
50 เมตร บิน nya ni, บินข้าม
ทางเราแล้วนะฮะ ทางเราขอขอบคุณทุกท่านนะฮะ ที่ใช้บริการรถบริการของเรา ปีนี้นะฮะ แต่ผมในนามรถบริการก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ เดินครับ และท่านกลับที่ท่านโดยสวัสดิภาพนะครับ ท่านใดที่ถ่ายรูปแล้วจะรับร่มนะฮะ ก็เชิญเต็นท์สีฟ้า ร่มสีฟ้าได้เลยนะครับ ยกร่มดูได้นะฮะ
ฟลามิงโก้
ที่ถ่ายรูปไว้จะมีร่มให้นะ
มานี่เร็ว มานี่ ว้าว
นี่บินไง
40 บาทครับ
นี่
ฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้มานี่
เอาละ
นี่เร็ว มานี่เร็ว
สองขาคนละ
มานี่เร็ว ฟลามิงโก้สีชมพู ต้องสีขาวสีชมพูนะครับ ต้องสีชมพูสีขาว เดี๋ยวดูนี้เราจะดูเสือเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนละ เดี๋ยวก่อนละ ค่อยๆ ไปก่อนนะ
ไม่
แดงหนักงามเลย
โอ้ย
หลังจากนี้ที่เรา
เอาไอ้เนี่ยขึ้นมาอย่าตีนี่เลย
Ai, tha no kia no, mami.
มาเลย
ไม่ใช่จิ้งจก
ถ้ามันนิ่ง มันไม่มีการสั่น ไม่มีตัว ไม่รู้
แม่สั่งแล้วนั่นแหละ
โอ้ ต่อสู้กันแล้ว ต่อสู้กันอีกแล้ว
ช่าง
ใช่
ไม่ปีนเป็นโลก
เดี๋ยวตก
พี่อุ้มดูหน่อย
เหยียบตรงนี้นะ
ฟังได้ไหม ฟังได้ไหมครับ
นกอะไร
ช่างกัน
นกฟลามีนโก้ ไม่เปิดครับ ไม่เปิดครับ เขาใส่กุญแจอยู่นะ เขาใส่กุญแจอยู่ ไม่เปิดครับ ระวังมือ เรียกชื่อมันได้ไหม ฟลามิงโก้ เรียกมันได้ไหม
ไฟไม่ติด
ฟลามิงโก้
มันเป็นพิษ เฮ้ย มันกางปีกได้ ชี้ ไปดูเร็ว
ดูอะไรครับ
กางปีกแล้วมันมาอย่างนี้ดิ เหรอ โหล
อืม
สมมติ aqbawr bar daqmae baqda laer ki paeqka lof-aer bae nya laer.
อืม
<laughs> Maqnya maqbae dzaw nae zawr nae nyiq pyeuf yawq zanq nae laf. Bae nae nyiq pyeuf yawq zanq. วันนี้เราจะดูนกฟลามิงโก้จะบินนะครับ ไม่รู้จะบินเมื่อไหร่เนี่ยวันนี้ รอตั้งแต่ 8 โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้บ่ายโมง บ่าย 2 แล้วครับผม ไม่รู้วันนี้จะบินหรือเปล่า ถ้าผู้ชมคิดว่าฟลามิงโก้จะบินไหมครับ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับ <laughs> ให้เป็นกำลังใจด้วย ให้นกบินหน่อย
ตอนนี้ก็ยังจับได้ไม่หมดครับ ที่ห้วยน้ำขุ่น ที่กวางอยู่นะเนี่ย
ยังไม่หมดเหรอ
ไม่รู้ว่าหมดหรือยัง ที่หนีเข้าไปที่ป่า
กี่ตัว
สี่ห้าหก เหลือไว้แค่ตัวเดียวนะ ที่คอกมี 12 ตัวมั้ง
ได้ตัวเลยเหรอ
ไม่รู้อะ จับได้กี่ตัวไม่รู้ แต่มันหนีออกไป เพราะว่าเขาทำรั้วไว้ แต่ฝนตกแล้วน้ำกัดเซาะดินใต้รั้วออกไป ก็เลยไม่หนี
ตีน้ำครับ ตีน้ำครับ โอ้ย แข่งกันตีน้ำอีกแล้ว เนี่ย แข่งกันตีน้ำ โอ้ย เจอลมพัดแล้ว ของเริ่มฟูแล้วนะครับ เอา นกใกล้จะบินแล้วครับ นี่ครับ ใกล้จะบินแล้วครับ เอา พี่น้องครับ ติดตามชมครับ นกกำลังเตรียมตัวที่จะบินครับผม นี่ครับ นี่ครับ จะบินแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ จะบินแล้วครับ จะบินแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ จะบินแล้วครับเนี่ย จะบินแล้วครับพี่น้อง ของก็ไม่มีแล้วครับ ของตรงปีกเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วครับ ก็เลยบินไม่ขึ้นนะครับ โอ้โห น่าสงสาร
ไปได้นะ คนที่จะบินได้ ผมใช้งาน ผมไม่ได้ใช้งาน
นี่ครับอยากจะบินแต่บินไม่ได้ครับ เพราะของมัน ผมปีกของที่มัน แข็งแรงแบบ อันเก่า แก่เนี่ยไม่ค่อยมีแล้ว
ไปถึง ไปฟังว่าดังหนึ่ง
น่าจะถูก
ถ้าบ่าย 3นี่ลงมามืดนะครับ
หรือว่ามันเป็นแบบนี้ไม่รู้ครับ
มันจะมืด เนี่ยถ้าขึ้นบ่าย 3เนี่ยดู
เสียใจด้วยครับ
ขึ้นไป1 ชั่วโมงอยู่ที่นู่นนาน
สงสัยวันนี้ไม่ได้เห็น ฟลามิงโก้บินแล้วครับ ต้องขออภัยกับท่านผู้ชมด้วยครับ โอเคขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ
เราไปเติมน้ำมันด้วย
เดี๋ยวงั้น
สุชาติ
ไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะ
ก็คือนะครับ Channel ด้วยนะครับ
เติมน้ำมัน
นี่ ก็อันนี้พยายามสุดแล้วนะครับวันนี้ทั้งวันเลยครับ รอนกบินแต่ยังไม่บิน นี่ครับจะบินแต่บินไม่ได้ บินไม่ขึ้นเลย โอ้โอ้ นกเอ้ยนกจะบินแล้วครับพี่น้องเฮ้ยนกจะบินแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
นกจะบินแล้ว
มา
อ้าวสงสัยคิดว่าจะบินแต่
วัน นี้คงไม่บินหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้
ไม่บินแล้วครับโอ้โห
รอดูพรุ่งนี้ต่อไป
ติดตามชมตอนต่อไปนะครับคลิปต่อไปนะครับ จะพยายาม มาบ่อยๆมาถ่ายบ่อยๆครับผม อยากจะให้ท่านผู้ชมดูว่า นกฟลามิงโก้ บินได้ขนาดไหน และไกลแค่ไหนนะครับ
เราจะบินไปทางไหน
และจะบินไปทางไหนนะครับ
จะบินไปห้วยน้ำขุนเปล่า
โอเค ครับผม เพียงโอ้ นกจะบินแล้วเปล่าเนี่ย สบายหัวแล้ว ต้องให้พี่โรซาคุยกับโน้ตแล้วเนี่ย <laughs> บินหรือไม่บินนะพี่โรซา
ไม่บินแล้ว
เอ้ยจะบิน
ก็ถึงได้หาข้าวผม ไป
โอ้โห เอ้ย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 
เดินทางไกล
ไปแล้วครับอันนี้มาจาก เชียงรายมาที่เชียง